สวัสดีครับเวทิตนะครับนักวิเคราะห์กลุ่มโรงไฟฟ้าและสื่อสารสำหรับ paper บทวิเคราะห์ ADVANC เราแนะนำซื้อนะครับเป็น Idea Call โดยมีประเด็นบวกอยู่ 3 ประเด็นนะครับประเด็นแรกที่เราให้น้ำหนักก็คือในเรื่องของการที่ตลาดในประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดที่มีผู้เล่นอยู่เพียงแค่ 2 รายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเพียงไม่กี่ประเทศที่ถือได้ว่าเป็นตลาดที่เป็นแบบ duopoly เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติบโตโดยทั่วไปโดยธรรมชาตินะครับผู้ประกอบการจะมีผลกำไรที่ดีขึ้นในขณะที่ค่าใช้จ่ายในเรื่องของงบการลงทุนต่างๆเนี่ยก็ปรับตัวลดลงนะครับหนุนให้ในส่วนของ EBITDA margin เนี่ยมีโอกาสขยับขึ้นในภาพระยะสั้นถึงกลางอยู่ในเลนส์สัก 50-60% นะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ย operator ทั้ง 2 รายซึ่งรวมถึง ADVANC นะครับยังมี room ในการปรับขึ้นในด้านของ EBITDA margin ในขณะที่ในเรื่องของ valuation ถึงแม้ว่าหลายๆคนนะครับจะกังวลกับราคาหุ้นที่เพิ่มขึ้นมาแต่เราอยากจะเน้นย้ำว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวของ ADVANC หรือ Operator อื่นๆนะครับได้รับผลกระทบจากการที่ว่า ตัวของวัฏจักรเนี่ยเป็นขาลงจากการแข่งขันที่สูงงบลงทุนก็จะสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเทียบกับในอดีตเนี่ยมันไม่สามารถเทียบได้นะครับในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยตัวของงบวัฏจักรมันเป็นขาขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย valuation ก็เลยอยู่ในช่วงของขาขึ้นก็เลยเป็นช่วงที่เราไม่สามารถเทียบได้โดยตรงนะครับส่วนประเด็นที่ 2 เป็นเรื่องของการที่เรามองว่า ADVANC เนี่ยจะได้ประโยชน์สูงสุดจากวัฏจักรขาขึ้นนี้นะครับจากการที่ในส่วนของบริษัทเนี่ยมีฐานะการเงินแล้วก็ผลการดำเนินงานอยู่ในระดับที่ดีนะครับจากที่เราเห็นก็คือว่าอัตรากำไร EBITDA นะครับถือว่าเป็นระดับที่สูงสุดในรอบ 3 ปีแล้วก็ยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นในภาพระยะสั้นถึงกลางนะครับจากทั้งในส่วนของธุรกิจมือถือแล้วก็ธุรกิจอินเทอร์เน็ตซึ่งจะทำให้ ARPU ปรับตัวสูงขึ้นนะครับในขณะที่ยังมี Synergy กับ Triple T Broadband แล้วก็ในส่วนของการลดต้นทุนโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับจากวัฏจักรที่เป็นขาขึ้นเลยทำให้เรามองว่าในช่วงครึ่งหลังเนี่ย ADVANC เองก็มีโอกาสจะปรับเพิ่มในส่วนของ Financial Guidance ที่ให้กับนักวิเคราะห์จากการที่การเมืองเริ่มนิ่งเศรษฐกิจเริ่มดีนะครับประกอบกับว่าในช่วงปลายเดือนกันยานี้นะครับจะมีช่วงของการ preview งบไตรมาสที่ 3 เรามองว่างบน่าจะออกมาดีโตทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year นะครับในขณะที่การประมูลขึ้นเป็นเรื่องของปีหน้าซึ่งในภาพปัจจุบันเราก็มองว่าการแข่งขันไม่น่าจะสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็น win-win benefit กับทั้ง2เจ้านะครับส่วนประเด็นที่ 3 เราให้น้ำหนักในเรื่องของกระแส Data Center ซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นบวกสำหรับราคาหุ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของ earning ใหม่ๆให้กับตัวของ ADVANC นะครับในส่วนของรายได้ธุรกิจองค์กรนะครับซึ่งปัจจุบันคิดเป็นสัดส่วนอยู่ประมาณสัก 6% เทียบกับ True ประมาณ 2% นะครับเรามองว่า Data Center จะเป็นกระแสในประเทศไทยในเรื่องที่ว่าตัวของสิงคโปร์ประสบปัญหาในเรื่องของ power แล้วก็ในส่วนของพื้นที่เลยทำให้เม็ดเงินเนี่ยไหลมาทางฝั่งของอาเซียนนะครับประกอบกับว่าจะมีกระแสของ Hyperscaler เข้ามาลงทุนในไทยซึ่งเรามองว่า ADVANC เนี่ยมีความพร้อมในด้านของธุรกิจตรงนี้แล้วก็มีการ JV กับ Gulf แล้วก็ Singtel นะครับทั้งหมดทั้งมวลที่เรากล่าวมาเราก็เลยมองว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวลงเนี่ยจาก valuation ที่ขึ้นเร็วในระยะสั้นเนี่ยพอมันปรับตัวลงเป็นโอกาสในการเข้าซื้อที่ดีในภาพ ระยะสั้นถึงกลางในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมองว่า ADVANC ได้ประโยชน์จากการที่เงินทุนไหลเข้านะครับ ESG อยู่ในระดับที่สูงแล้วก็มี Market Cap ที่สูงนะครับนอกจากนั้นเนี่ย Dividend Yield ประมาณ 4% นะครับเป็นเป้าหมายของนักลงทุนสถาบันในด้านของกองทุนวายุภักษ์ด้วยนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ฉบับเต็มเนี่ยสามารถติดตามได้ใน KGI Research นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ